แหวนหวิดดับหลังหมอวินิจฉัยผิดพลาดซ้ำร้ายยังเสียท่อรังไข่ไปหนึ่งข้าง เรียกว่าก่อนหน้านี้แหวนแหวนปวริศาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพในชุดคนไข้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เหตุเข้ารับการรักษาท่อรังไข่ ก่อนที่ต่อมาคุณตาชรินทร์นันทนาคร จะจากไปด้วยโรคชราทำเอาแหวนแหวนเสียใจหนักมาก ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พาเหลนมากราบคุณตาชรินทร์พร้อมพรั่งพรูความรู้สึกทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องของการรักษาที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด ผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นเผยว่า หนูพาเหลนมากราบคุณตามาตามที่สัญญาแล้วนะคะ บอกคุณตาตั้งแต่ตอนฮึดจะทำลูกครั้งสุดท้าย หลังจากเฟลมาหลายครั้งคุณตาบอก ตามั่นใจว่าครั้งนี้ต้องได้และก็ได้จริงๆ คุณตาได้เป็นคุณทวดครั้งแรกในชีวิตแล้วนะ มาตามสัญญาช้าไปนิด แต่หนูเชื่อว่าคุณตายังรู้สึกได้ เดือนที่ผ่านมาของแหวนที่เรียกได้ว่าเป็น What a Mouth เริ่มต้นก็ต้องเข้าผ่าตัดฉุกเฉินเนื่องจากวินิจฉัยผิดพลาดของแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ที่ทำให้แหวนเป็นอันตรายที่สามารถถึงแก่ชีวิต ดีที่อาการกำเริบรุนแรงก่อนเดินทางมาต่างประเทศ ไม่งั้นคงได้ไปรอคุณตาอยู่บนสวรรค์และยังต้องสูญเสียท่อรังไข่ไปหนึ่งข้างจากความผิดพลาดครั้งนี้ ซึ่งทางโรงพยาบาลไม่แม้แต่ขอโทษ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาในเรื่องการรับผิดชอบของโรงพยาบาล ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป ช่วงที่ผ่านมาผ่าตัดฉุกเฉินที่โรงพยาบาล คุณตาก็ทรุดอีกสงสารแม่หนิงมาก ต้องวิ่งไปมาระหว่างสองโรงพยาบาล ตอนนั้นยังบอกตาว่าให้อดทนอีกสักเดือนนะ ขอให้หนูผ่าตัดหายเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น หนูจะได้มาช่วยคุณตาได้ ต้องขอขอบคุณคุณตาที่อดทนมาได้สี่อาทิตย์พอดีเป๊ะ จนหมออนุญาตให้แหวนกลับมาใช้ชีวิตปกติ และได้จัดงานศพให้คุณตาเป็นครั้งสุดท้าย เรียกว่าหลังเจ้าตัวแชร์โพสต์ออกไปเพื่อนคนบันเทิงและแฟนๆต่างแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้คุณแหวนแหวนปวริศากันล้นหลามเลยทีเดียวล่ะค่ะ